ตอนนี้ก็ก็แต่งหน้าน้องตัวเล็กนะคะ นักแสดงของวันนี้นะคะ
ไม่ได้แต่งสวยดิแต่งขี้ลาย
นางเอกด้วยนี่
แม่
วันนี้วันนี้วันนี้แต่งเป็นอะไรวันนี้แต่งเป็นอะไร
รอชมบล็อกตาวันนี้
วันนี้หันตกมาแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเสร็จแล้ว
กิโลอีกิโลอีโน่
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน
เขาเขาถ่ายลงเขาให้ลงได้ใช่ไหม
ได้แต่ว่า
เราถ่ายเบื้องหลังเราไม่ได้ถ่ายอันนั้นไง
ก็ได้ เบื้องหลังเขาบริไทย
แต่ MV ไม่ได้แต่ไอ้นี่ไอ้นี่ได้อยู่
พวกเขาแต่งหน้าพวกกำลังคุยกันอยู่มันแสดงตัวถ้าเป็น
อืมเป็นเพลงเกี่ยวกับ
นักแสดง เอานักแสดงหนาคือเปย์แถมมานี่
ตอนนี้หุ้ยกะเห็นว่าฉันเป็นผีด
ฉันจะฉันจะเห็นมันขี้ลายอยู่แบบ
บ้า
ในบทเขาบ่ให้เป๊ะปานนี้เด้ในบทอะ
กระจ้างมันหนากวนได้อยู่หนูเขาให้อาบน้ำมาซื้อในบทนั่นน่ะ
ฮะ เดี๋ยวเขาจะรู้
มึงพูดแต่งหัวแหละหัวอีกจะเอียง
หน้าร้อยละบัวร้อยหนึ่งละบัวร้อยในกล่องนี้บ่ปานใดเด้
หัว
แต่ของแท้นี่บัวร้อยคักอีหลี
ว่าแต่งเป็นแนวนี่ไง ก็ได้แบบแบบอะไร
บัวลอยไข่หวาน
คุณไปซื้อแป้งฝุ่นมา
เม
มันบอขาวเอาแป้งฝุ่นน้ำ
่
เอามาห้าหมื่น
แดง
เอาเจ้าของช่องแหม
นะเจ้าของร้าน
อ้าวเหรอ
พูดคุยกับแฟนคลับหน่อยคือของช่อง
ก็คุยอยู่ก็ตอนนี้กำลังแบบหน้ามันยังไม่ขาวไง ก็เลยเอาต้องเอาขาวกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวให้นักแสดงไปซื้อแป้งฝุ่นแป๊บนึง
แบบ แบบแบบไหน
ก็แป้งฟองเลยนะเบบี้มา
เอาโจฝากเนี่ยมันแต่หันหรอมันมีเมียของบริเอาแม่ลงมา
ไปซื้อยัง
แป้งฝุ่น
ก็สิแก
ฮะ
แป้งเบบี้มาขวดเล็กๆอะแป้ง
ถ้าแต่งที่ละไม่ต้องใช้แป้งในต่างน้ำแป้งนี้มาใช่ไหมเราก็มาวันเนี้ย
มาซื้อแป้งพี่น้อง
เดี๋ยวไปหาอีเดี๋ยว
ไปแวะหายีดอกอยู่ไกลเราไปถล่ม
อันนี้รับบทเป็นอหย่างนี้
เป็นน้องน้อง
เสียไปสะบัดเรื่องเพิ่มเรื่อง
น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ว่าต้องไปกินน้ำหวานเด้ต้องไปโฆษณาน้ำมีแหละนะบ้านเรา
ที่ไหน น้ำหมากคืออะไร
โอ้แก้มแดงดีเนาะ
สาย
อุ้ยเครื่องสำอางแบรนด์เอ้ยเครื่องสำอาง
ดีออผมเด้อโอ้
สำอางสำอางแบรนด์
ไม่
สปอน
ดัง
กินน้ำ
เซอร์
นะครับผม
แบบว่า
เข้าไหมนี่สปอนเซอร์เข้ามา
น้ำสะอาดสะอาด
ดีออนะครับผม
อยากกินน้ำสาสาเป็นฟองไหม
เคยแต่งแต่แบบสวยๆอ่ะแล้วมันก็เลยแบบว่า
โอ๊ย พรุ่งนี้มีงานตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นงานกี่โมงวะ
เครื่องสำอางพวกนี้มีแต่แบรนด์เนมเนาะ
มือบุรีรัมย์
คุณแล้ว
เอาเลี้ยงกันนอนตัวไปเลยกับเป็นต้นกิน
บุรีบุรีรัมย์ฟาดเนาะที่ไหนบาฟาดก็มาขึ้นเรื่อยอยู่
อุ้ยแป้งนาริตา นี่ของแท้พี่น้อง
ไกลมาก
เอาก็เจอกันที่เมืองเลยเมื่อคืน
อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สาม
ไม่มีเสื้อร้านข้าวหรอ
นาริตะไม่มา
ไม่มีเสื้อร้านข้าวสปอนเซอร์เข้าหรอ
ใช้จริง ใส่ดีครับ
อ๋อร้านข้าวทำเสื้อไหมมาเสิร์มาร้านข้าวทำเสื้อไหม
แม่
จะได้ไปเอาเสื้อมาใส่
โยหัวจิล่ะ
แล้วเราเด็กก็หัวแบบตัว
เพราะมาหาทุ่มเมื่อคืนอยู่หาเสื้อให้แน่มาสั่นจะได้เสียใส่
สั่นดังมันต้องสั่นดัง
นี่เสียยายจิต อยู่ร้านซุ้มร้านยายจิตแจกไว้
เป็นนานไหมเนี่ย
อันนี้มีงับดองงับด้วยนะครับผม
เห็นนานไหม
มา
ไม่เห็นนานนะ
เสียงงับดองงับ
จ้าเสียงับดังมาจ้า
เพลงเขาลอยล้านวิวพุนหนู
อี
อืมตีแพรวพราวนอนบนรถยังไม่ถึงซีนแพรวพราว
ไปแย่งซีนมาได้บ่
เพิ่นพร้อมไปน่ะเพิ่นเพิ่นพร้อมแล้วบ่
ยังฮะ
มันกับพ่อเขากันด้วยป่ะ
ท่าลูกค้า
อิหยังเกาะ
บิงชีพเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาอยู่อยู่
เป๊ะ
บ่ยังบ่มีไผรู้
ทุกฉาก
จักโมงแล้ว
แปดโมงสี่หกนาที
เขานัดแปดโมงครึ่งบ่
ประมาณคณะแปดโมงตรง
อ่า เลตแล้วหนึ่งอ๋อเท่อยู่ตัวล่ะ คือลิงอยู่เด้อล่ะ
โอ้ย
แม่มันมาก่อนคือลิงน่ะ
เอาไปส่องกระจกเบิ่งเสียน่ะ
รู้สึกแบบว่าน้องคือลิงลิงคือน้อง
เดี๋ยวเปิดคลิปไปเบิ่งในเปิดคลิป
เออแม่นแม่เอาลิงคือน้อง
ลิงคือน้องคือเสร็จแล้ว
อ๋อต้องโอกาสมาก่อน
พี่โจ
เอาแล้วมาส่องกระจกเบิ่งอย่าเพิ่มแต่เอากระจกมันมาเดี๋ยวหากระจกให้
กระจกมีนี่นี่
ส่องเบิ่งเอาเอาเอาโทรศัพท์ส่องนั่นเราเห็นอยู่ คือจั่งอันนั้นคนป่านแหม
ผู้ใดก่อน
อันนี้คือแบบ อันนี้คือต้องรับบทอย่างนี้นะครับผม คือเป็นอิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
ไม่ก็แต่งปกติแบบนี้ก็แต่งแบบนี้เลย
เอิ้นว่าอิหยังก่อน character นะครับผม character ตัวละครนะครับผมเขาให้แต่งเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง
คลิปไม่ใช่ปอคลิปอยู่
เน่งๆไม่ได้ไหล
คิดไม่ได้บอก
คลิปไม่ใช่ปอบ่
จ้ะ
อืม
พี่กินข้าวแซ่บเนาะ
เอามาคืออะไร
เจ็บจังได้เบิ่งนะผิดหวัง
ยิ่งอะไรกันหน่อย
เพลงไหนเพลงส่งไปเพลง
ไปยังพัวทิม
แน่บ่ได้ทิม
ไม่เอาคนถือคนเหมือน
ส่งไปเพลงอะ
กับบ่คือแม่
แต่บ่ได้อันนั้นเพลงหยัง
เอาผมส่งให้ในแชทนี่โอ้มื้อนั้นอกมื้อนั้นอกหักก็ได้มื้อนั้นคือยัง
เอา
ตุ้ยตุ้ยแต่ว่าแต่ง
อุ้ยลืมไปดิลืมไปดิ
เอาบ่อกหักดอก แต่ว่าก็อกหัก
<laughs>
แต่ว่าบ่
อย่าเบาเลยกูไห้ลงหนีได้บานนี้ เอาก็ใบโคลา
ลิงดักโก้
เอาแต่ตัวคืออะไรหลังบ้านนั่งดีจะไปซื้อตัวแห้งๆต้องหอม
เอาไว้คิดนะ นี่ผู้ใหญ่บ้านลิงบอกโก้
ข้างหลังเขาข้างหลังเขาเยอะไอใจเย็นด้วย
อิหยังก็เอิ้นลิงบักโก้ผู้ใดฉายามาแต่ไส
ก็ลิงไงลิงพันบักโก้
สรุปเมื่อนั้นมาใส่เสียงอยู่ใส่ก่อนบ้านเนี่ย
มันเลี้ยวกับคุณก่อนหอนมันเลี้ยวกับคุณ มันยูยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวอยู่ใกล้ๆพัทยาเนี่ย
บ้านของกรุงธนาสารนั่นบ่
นี่ดูเขาส่งโทรมาก็ไปตามผมไม่บ้านเลย
บ้านของกรุงธนาสารเอานี่มันมีห้องเฮ็ดซาวเสียง
ที่หน้าบ้านไม่เอา
บ้านแบบใจ
ว่าขนาดว่าบ้านของกรุงธนาสาร
คนเห็นห้องบอกว่า
นี่คือกล้องพร้อมนะครับผม
ฮะ
บ้านอาจารย์ใจคนเห็น
ตุ้ยเขาหรอบ่
ผู้ใด
ห้องบอกว่า
เครื่องไม่ปอ
โอ้
เนี่ย
คัดก่อน
ใช่แบบยูเตอร์เรื่อง
ถ่ายแล้วถ่ายเรียวๆเลย
ช่อง
ไม่ต้อง
ช่องไหน
ช่องเพิ่น
อ๋อช่องคุณพ่อ
คุณพ่อถ่าย
ก็คือแหละชุดนี้ผู้ใหญ่บ้านของแท้เลยนี่
มีตำนานสืบสาน
จงมาซูมหน้าหน่อย
ลิงบักโกกดิลิงยิ่งกว่าลิง
ลิงบอกโก้
อันนี้เป็น character นะคะ
ลิงบักโกกว่าใส่บ่ผู้ใดบอกว่าผู้ใดผู้ใดก็บอกขึ้นมาเลยนี่
แคทมีเลยคำถาม
อ๋อเออแม่นเนาะ เจ้าได้คำถามนี่เห็นบ่
อันนี้แต่งตาม character นะคะ น้องก็ไป casting แล้วนะคะ เราเราไม่ใช่ว่าเลือกมาเลยนะคะ เรา casting ก่อนนะคะ แล้วก็ได้นักแสดงที่แบบเหมาะกับ character นี้นะ
เป็นอย่าง
ลิงบักโกก
อ้า
แต่การใส่วิกกี้แห้งด้วย
ยังไม่มาอีสมีลา
ลูกคนตา
คนตาอันนี้ไม่เอาไปไหนแม่
ซื้อเอา
ไปซื้ออยู่ตลาด
ท้องอืดยังไงนะ
ใจกว้างแต่ข้างในสิตายแล้ว
ทำไมทำไมซื้ออะไรจัง
ก็ไปซื้อขึ้นในที่ว่าเขาไปตลาดตัวลุง
อ๋อ
มื้อแลงเข้าไปตลาดมื้อแลงเขาแล้วแล้วเขาไปตลาดต้นตาลมาเฮามื้อแลง
จะเลิกแล้วแต่ยังไม่ได้ลา
คือนกยุ่งเนาะ
เออ
คนนี้
เออ
หางยุ่งดิลืมเขียนตานิดนึง
เขาเจะมาแล้วเพื่อนเห็นมีรถคันดำๆจริง
เพราะว่าตัวตัวหนูก็หลายคน
เอาจริง
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้สั่งเรา
ใช่พี่ครับ
แฟนคลับ แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
นี่ยังไม่เครียดสิดิ
KFC พอ
จะเสียงว่าหายสวยไป
เออ
แม่จ้างงานรีวิวอันผ้าใบมาจ้างล้างน้ำฝนมาสั่น
นี่ซื้อผิดป่ะ
อัน
นี่ระบายบอกสอผ้าใบ
ไม่ยุ่ยอันเพิ่นซื้องัวติเห็นเพิ่นโพสต์ลง
มาก
แต่ในห้อยเด้อในห้อย
นายฮ้อยร้อยล้าน
เอาก็ชีวิตท่าน
แม่ขอถ่ายรูปได้ก่อนงามจบแล้วเราจับแล้วเว้ยบ้า
ค่าบาทได้ไง
โอ้สวยอยู่แม่
ถ่ายรูปไปให้ครูบ้างไหม
ครับผม
คืออยู่แบบนี้
คืออยู่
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 นี่มือมือหลังต้องแนะนำเลยต้องแต่งหนังสีถึงเต็มเด้
เออ
เอาสวย
ขายไป
ความสวยความสาว
ขาย
ต้องแต่งสุดๆแล้ว
บอบอบอมันถ้าเดี๋ยวหอดจุดไข่แม็กมันก็ยังเป็นคิวเป็นอย่างกันคือเป็นมนุษย์อยู่
มื้อนี้ต้องไทยอะมื้อนี้ต้องไทยแล้ว
ยังบ่คือลิงมันบอก
ถ่ายคลิป
เออ ไปแถวทีมงานมันแบบ
ไม่ได้เตรียมเจ้า
เห็นหนังเครื่องสมัยตะกี้บอบัวริมบึงฝ่าสีข้าว
สวัสดีครับ
มาสาย
นะคะแล้วกันตอนนี้ก็อยู่ที่กองถ่าย มันจะจบซีน
ว้าวบริเฮ็ด
ทั้งหมดแล้วหรือว่าก็ไปร้องเพลงต่อ
บริเฮ็ดบอกกูตะไบเล็บกูดิ
แล้วก็ จะได้แต่งหน้าทำผมอีกลุคนึงให้แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็คลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไม่พอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็เบิ้งแล้วก็เบิ้งสองคนนี้เลยได้เบิ้งเบิ้งครูพานานี่เขาเขาเขาเอเขาเขาโอ้กัน
สีจันนะมันไม่กี่นาที